แล้วสรุปเสียงเมื่อกี้อ่ะคือเสียงอะไร
โอ้ยพี่ มันไม่ใช่เสียงอะไรหรอก มันเป็นเสียงโทรศัพท์หนูเปิดพิงไว้แหละ
เออเออเออพี่ไปเข้าน้ำแป๊บนะ
จะไปทำไมมานั่งทีวีกันก่อน
ก็ปวดที่ไปขี้ใส่หน้าดิ
อ๋อ ไปไปไป
เมื่อกี้ฉันมาได้ยินเสียงมาจากห้องนี้ ฮัลโหลครับมีใครอยู่ข้างในไหม
มีค่ะ ช่วยฉันด้วย ฉันโดนแพจับตัวมาที่นี่
อ่ะจริงเหรอ ได้ฉันจะช่วยเธอ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแพ้จะทำแบบนี้จะเปิดประตูไปช่วยเธอเดี๋ยวนี้แหละ
พี่มาทำอะไรตรงเนี้ย
เปล่าก็แค่เดินมาจะเดินไปห้องรับแขกแล้วนี่ไง
พี่ไม่ต้องไปสนใจห้องนั่นหรอก มันก็แค่ตุ๊กตาหนูซื้อมาจากแอปฟ้านี่แหละ
ครับครับเชื่อแล้ว
เดี๋ยวหนูจะไปตลาด พี่อะไปเอาโทรศัพท์มาโอนยืนให้หนูเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องมายืนจื้อบื้อเนี่ย
เออไปเลย พี่จะไปนั่งดูทีวีละเดี๋ยวพี่โอนเงินไปให้
พี่โอนเงินไปให้แล้วนะ
จ้าหาฉันจะไปตลาดนะฝากเฝ้าบ้านด้วย
ได้ได้